เปิดมาแบบนี้อีกแล้วครับผม จัดปาฟาน่า โอ้โห <laughs> ฟาน่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห การ์ดรัวๆเลยอะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นลุงเลยอะใช่ปะหรือตาฝาดวะ skip เลย
私に近づくな。
เฮ้ย ตัวนี้ยังไงสามตามา เฮ้ย <laughs> กวนตีนวะเนี่ย
全員処刑。
มาแล้วล่ะ อ้าว
あのガキのお役に立った。
<laughs> โอ้โห ดึงเชงจัดอะบอกเลย
そういった歪みから我々は生まれ。
โอเค สามตาว่ะสามตาว่ะ
憎い。
เฮ้ย
許さない。殺してやる。
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M Server ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการล้างแค้นนะครับต่อจากคลิปที่แล้วเนาะซึ่งก็เสียหายย่อยยับไปเลยนะครับก็โดนไปทีก็สตันไป 3-4 วันเลยนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการล้างตู้สำหรับตู้ของ Licht นั่นเองนะครับก็ยังไงก็ต้องได้นะว่าวันนี้แม่งคือแบบโดนไปรอบที่แล้วคือแบบช็อกไปเลยอะแบบว่าไม่คิดว่าเรทมันจะส้นตีนขนาดนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Facebook ขึ้นมานะครับก็คือกลุ่มของ Black Clover M นั่นเองนะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นการพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับจะไม่มีการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปในกลุ่มของ Black Clover ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเข้าไปดูมาแล้วเนี่ยก็จะมีแต่คนที่มาโพสต์ขาย ID ซะส่วนใหญ่นะครับ5บาท10บาทอะไรก็มีนะครับก็ เข้าใจนะครับสำหรับคนที่ต้องการมาหาข้อมูลเนาะหรือว่าพูดคุยซื้อขายกันเนี่ยก็จะไม่มีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นที่ต้องการที่จะมาคุยหรือว่าอัปเดตอะไรต่างๆนานาหรือว่าจะมาขิงมาโม้มาโชว์กาชาอะไรเงี้ยก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่ยกเว้นซื้อขายเนาะซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาจอยกันได้นะครับสำหรับกลุ่มนี้เนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับยังไงก็เข้ามาจอยกันเยอะๆนะครับโอเคเรามาต่อกันในส่วนของคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปล้างตู้กันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันครับ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีงบอยู่ที่31ใบเนาะแล้วก็เพชรอีก 4,100 เพชรเนาะซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปแล้วเหลือทั้งหมด22ใบก็จะการันตีนะครับซึ่งตอนนี้งบมันก็มีมากพอที่จะการันตีแล้วเนาะแต่ รอบนี้นะครับผมจะเปิดแม่งทีละใบเลยก็คือแบบว่ายังไงก็ต้องออกแหละแต่คือถ้าออกก่อนหน้านี้ก็ถือว่าจะประหยัดไปเนาะแล้วก็ถ้ามันได้ไวเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสุ่มฟาน่าด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครั้งแรกนะครับผมจะสุ่มทีละใบก่อนเนาะ เปิดมาแบบนี้อีกแล้วครับผม ข้ามเลยข้ามเลยอย่างนี้ ถ้าลุงไม่ลืมตาจะไม่มีการดูต่อแต่อย่างใดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาพี่แว่น จัดไปโอ้โห การ์ดนะครับรอบนี้ ไป เฮ้ย ไม่ทองเลยเหรอเพื่อน แย่แล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มา รอบนี้ประตูทองลืมตาหน่อย ลุงนี่รู้สึกจะหลับยาวเลยนะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
男マグナ様のお通りだ。
แม็กนา มา ต่อ เดี๋ยวเราจะเปิดไปสัก10ใบเนาะถ้า มันยังไม่มีวี่แววเนี่ยเดี๋ยวก็สุ่มแบบ ที่เหลือไปเลยทีเดียว อันนี้ก็ถือเป็นการลองเฉยๆนะครับว่าจะ work ไหมนะสำหรับการเปิดทีละใบนะครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วเนี่ยไม่น่า work นะ เหลืออีก6ใบ
金色の夜明けこそが。
พี่แว่นมาอีกแล้ว สายโล่นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับตัวละครที่เป็นระดับตัว R นะครับก็ผมว่าเอาไปปั้นใช้ได้อยู่เนาะ ก็ดูเป็นรายตัวไปนะครับสำหรับใครที่แบบว่าขาดสายไหนในการลงด่านเนี่ยก็เอามาปั้นได้นะครับ ซึ่งพี่แว่นนี่ก็มาเยอะไปแล้วเนี่ย <laughs> รักกูจังเลยนะไอ้แว่น การ์ดนะครับ โอ้โหการ์ดนี้ ซ้ำเพียบอะ ผมว่าแม่งไม่ work ว่ะ แต่ต้องดูเดี๋ยว <tsk> เราก็ไม่แน่ใจอ่ะเผื่อแบบฟ้าผ่าหัวหมาแล้วแม่งได้นะแม่งก็แบบ น่าจะเปิดเทละ10ใบน่าจะ work กว่านะผมว่า อันนี้การ์ดอะไรอ่ะมิโมซ่าร่างธรรมดาเนาะ โอเค ชัดเจน ไอตัวน้ำแข็งตัวใหม่นะครับ อ่ะตอนนี้เราก็เหลืออีก10ใบนะครับก็ เดี๋ยวจะเปิดเลยเนาะก็น่าจะได้การันตีนะครับเดี๋ยวดูว่าจะแบบแตกสีลุ้งกี่ตัวเนาะก็ไปเลยดีกว่าไม่เสียเวลา เมื่อกี้ก็สุ่มให้ดูแล้วนะครับสำหรับการสุ่มทีละใบนะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็น่าจะการันตีแล้วนะครับก็มันก็ลืมตา เป็นระเบียบอะ อ่ะ ดูกันหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
あの方のために。
ตัวนี้ยังไงสามตามา เฮ้ย
全員処刑。
<laughs> กวนตีนวะเนี่ย โอ้โหตัวนี้
いくら持ってきたんだ。
สายโล่ แต่เดี๋ยวผมว่าจะปั้นเหมือนกันเพราะว่าไม่มีสายโล่สีแดงเลย
君も僕の友達になってくれる？
โอ้ไอสองตัวใหม่เนี่ยออกอย่างเยอะอะบอกเลย
君も僕の友達になってくれる？
ดูดิ แม่งเกินไป กระทิงดำ
君たちかわいいね。
โอเคฟินลัน ดีนะครับตัวนี้บอกเลย PVP นี่ อย่างเถื่อนอ่ะ อันนี้ ลักนะครับ Sister Lily
私はみんな。
มาแล้วล่ะ อ้าว
あの方のお役に立ってみせ。
<laughs> ดึงเชงจัดอะบอกเลย
そういった歪みから我々は生まれたんだ。
โอเค มาแล้วครับ
その歪みを正すために。
สำหรับ ลิส
白夜の魔眼の闘士。
โอ้โห บาดเจ็บไปเยอะ มาแล้วนะครับในที่สุดโอ้โหตัวเท่เรามาตัวสุดท้ายอะคิดดู คือถ้าแบบไม่การันตีก็จบอะอ่ะตอนนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการ หาลิสต์นะครับซึ่งก็ล้างตู้ไปเนาะ มาแต่เรายังไม่จบตอนนี้นะครับเรามาหาฟาน่ากันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในโหมด PVP นี่กำลังดังเลยนะครับสำหรับตัวนี้เถื่อนจัด แล้วเราจะรอทำไม จัดปะฟาน่า โอ้โห <laughs> ฟาน่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นลุงเลยอะใช่ปะหรือตาฝาดวะ skip เลย
私に近づくな。
เฮ้ย ใครวะโอ้โหย
が我が伴侶だ。
เจ๊กุหลาบเราเองครับชาลอตนะครับ มาได้ไงวะ skip ก่อน มาเฉยเลยมันไม่ใช่ประตูทองด้วยเนาะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มี 3,900 ใส่ไปเลยแล้วกัน เผื่อได้ จัดไปฟาน่า ประตูทอง ล้างตู้ลิตไปแล้วก็ฟาน่าก็ไอ้นี่กันหน่อยอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ยังไง ติด2อันปะ2อันอันเดียว มาดูกันหน่อยลุงนานๆจะลืมตาสักที
皆さん、ごきげんよう。
มิโมซ่านะครับตัวแรก อย่าบอกนะว่าเป็นการ์ดอะ โอเค ยังดีเฮ้ยการ์ดมาอีกแล้วว่ะ โอ้โหการ์ดเจ๊ พอตัวมาการ์ดก็มาเลยแต่จบละตู้นี้ การ์ด SSR ออกมาแล้ว ผมข้ามเลยแล้วกันเนาะ ก็ยังดีนะครับที่ได้การ์ดเจ๊มาเนาะก็ได้ตัวมาเสร็จแล้วก็การ์ดต่อเลยเนาะ มาเราเปิดต่อ ยังไม่หยุดจนกว่า เพชรเราจะหมด มาประตูทองลุงลืมตาอีกทีป่ะ โอ้โห เฮ้ย ตัวลุงอีกแล้ว ยังไง ขอยามิก็ได้ป่ะยามิแบบยามิแดงอ่ะยังไม่มีเลย การ์ดพี่แว่นนะครับ
僕はマルクス。
อันนี้หัวเห็ด เสียวมากเลยเวลาแบบว่า การ์ดมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็น SSR เนี่ยก็คือแบบไอตัวลุงนั้นคือจบแล้วไม่ได้ลุ้นละ แต่คือตอนนี้ก็การ์ดรัวๆเลยนะครับ เฮ้ย3ตาว่ะทุกคน โอ้โหตกใจหมด
あら、君かわいいじゃない。
เฮ้ยอย่านะ โอ้โหการ์ดรัวๆเลยอะ อ่ะโอเคยังไม่เป็น SSR เว้ย3ตาว่ะ3ตาว่ะ
憎い、
เฮ้ย
許さない、殺してやる。
เฮ้ย
私たちの憎しみ。
มาเฉยเลยว่ะโอ้โห ฟาน่า แม่มังกรนะครับโหแตกเฉยทุกคน ไม่ลืมตาด้วยเป็นไง โอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิก็คือแบบจะได้หารค่าเฉลี่ยจากไอ้ลิสต์หน่อยจะได้แบบโอเคหน่อย อ่ะโอ้โหถือว่าประหยัดไปได้อยู่นะครับเฮ้ยแต่แบบ ฟาน่าก็อยากได้การ์ดนะเฮ้ยแต่ข้ามไปก่อนดีกว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เผ็ดน้อยอย่าซ่าอย่าซ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันหน่อยนะครับวันนี้
おい小僧、出番だ。
ซึ่งก็ได้แล้วนะครับ2ตัวใหม่
白夜の魔眼の当主、
นี่เป็นไง
リヒトだ。
私たちの憎しみは
ฟาน่า
消えない。
โหมีเจมาแถมมาด้วยอ่ะพร้อมการ์ดอ่ะเป็นไงอ่ะ
戦場が我が伴侶だ。
โหรอบนี้เป็นไงแก้แค้นสำเร็จเฮ้ยการ์ดอยู่ไหนวะ อันนี้มันเอาออกไม่ได้เวลาแชทมันเด้งแบบเนี้ยมันก็ ต้องรอให้มันหายไปเองด้วย มาแล้วการ์ดเจ๊
私たち
ตอนนี้นะครับ
白夜。
私たちの憎しみは
ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้นี้เนาะแต่ก็ยังไม่มีการ์ดเลยนะครับสำหรับทีมของผมเนาะก็
消えない。
おい小僧、
พวกตัว SSR เนี่ยยกเว้นมิโมซ่าตัวเดียวนะครับ
出番だ。
治療は私に任せてください。
ก็ที่ได้การ์ดมาเนาะ แต่ว่าพวกตัว SSR ตัวอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับ
私たちの憎しみは
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องหาเพชรกันต่อไปเนาะซึ่งID
消えない。
เนี้ยตอนนี้ผมเป็นสายฟรีอยู่เนาะก็เดี๋ยวรอเซิร์ฟของ Global เข้ามาอีกทีนะครับว่าจะยังไงต่อก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่แบบกลด่าหรือว่าคิดกันไปก่อนนะว่าการีน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เนาะก็ยังไงก็ขอให้เกมเข้ามาก่อนเนาะแล้วก็ดูว่าแบบระบบเกมเป็นยังไงการแจกของการเติมเงินหรือว่าการ support ของทางเกมเนี่ยจะดีมากกว่าหรือน้อยกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นมากน้อยแค่ไหนเนาะก็ถ้ามันแตกต่างกันมากเนี่ยผมก็อาจจะอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นยาวๆเลยครับแต่ถ้าโอเคพอรับได้แล้วก็คนไทยเล่นเยอะพอสมควรเนี่ยก็อาจจะกระโดดไปทางเซิร์ฟ global ก่อนนะแต่ก็ยังมีการเล่นของเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่นะครับแต่ก็จะไปเซิร์ฟ global เป็นหลักเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะโอเคแล้วก็อย่าลืมกลุ่มของทางช่องที่สร้างขึ้นมาด้วยนะครับก็กลุ่ม Facebook เนาะก็เข้าไปดูกันนะครับก็ไม่มีการโพสต์ซื้อขายเนาะก็จะไม่เห็นโพสต์ซื้อขายเนาะในกลุ่มนี้เพราะว่าช่องนี้ก็เป็นแอดมินเองนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ต้องการหาข้อมูลข่าวสารหรือว่าอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับก็จะไม่เห็นการโพสต์ซื้อขายที่รกหน้าฟีดเนาะก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ